ก็สวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ที่บริษัทยูมีพลัสนะครับ ก็มีงานนะครับ วันนี้เป็นงานนะครับ มีทำบุญแล้วก็ลอยกระทงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ วันนี้ว่ามีกิจกรรมอะไรนะครับ ดีๆบ้างเนาะสำหรับ คนที่ไม่ได้มานะครับ ก็ดูติดตามดูกันนะครับ ก็ที่เราเห็นกันนะครับก็คือบรรยากาศโดยรวมของบริษัทนะครับ ก็ร่มรื่นน่าอยู่มากเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปดูกิจกรรมของวันนี้นะครับ ฟุกอยากจะบอกนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับบริษัทนะครับว่าบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ ค่อนข้างมีความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนอย่างมากครับ เพราะว่าบริษัทเรานะครับลงทุนด้วยเงินสดกว่า ห้าร้อย ล้านบาทครับ และบริษัทนะครับของเราเนี่ยครบวงจรครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการผลิตสินค้านะครับ ศูนย์นักวิจัยของตนเองนะครับ แล้วก็ศูนย์กระจายสินค้าของตนเอง รวมทั้งนะครับแพลตฟอร์ม ซึ่งสามารถสร้างรายได้จากการใช้สมาร์ทโฟน หรือว่ามือถือเพียงเครื่องเดียวเลยครับ ก็รู้สึกว้าวเลยใช่ไหมครับ ก็โอเคครับสำหรับ เรานะครับที่มากิจกรรมกันวันนี้จะมีอยู่หลักๆนะครับ ก็คือสามเรื่องเนาะเรื่องแรกนะครับก็คือทำบุญรอบเช้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการทำบุญบริษัท และทำบุญวันเกิดของท่านประธานด้วยกันเลยเนาะก็คือว่าทำครั้งเดียวทำพร้อมกันไปเลยนะครับ ข้อที่สองนะครับก็จะมีการประชุมของผู้นำระดับไดมอนด์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ข้อที่สามนะครับก็มีการจัดกิจกรรมในการประกวดการลอยกระทงนะครับ ก็ใครที่ไม่ได้มาก็เดี๋ยวดูคลิปกันนะครับว่า คุณนะครับพลาดอะไรบ้างนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาครึ่งนะครับ หรือว่า ห้าโมงครึ่ง ก็เขาจัดปาร์ตี้กันนะครับ เดี๋ยวจะดูนะครับว่าสถานที่เป็นอย่างไรนะครับ ก็ตรงส่วนนี้นะครับเป็นกระทงนะครับ ก็สวยงามเลยนะครับ มีหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ก็ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นซูชิเนาะ เป็นปลาดิบนะครับ ก็มีหลากหลายมากมายนะครับ ให้เรากินกันเลยนะครับ โอ้น่ากินมากๆครับ ใครไม่มานี่คือแบบ พลาดสุดๆเลยครับนี่ อืม แต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้นครับ
พี่ตูนบอกให้เปิดห้อง เปิดยัง
อ้าว ประชาสัมพันธ์นะครับ เจ้าหน้าที่ดูกระทงด้วย
สวย
เออดูกระทงด้วย
เงิน น้องเอ๋ยสาวจางละขาวดังอมวย
วันนี้กระทงของเราขาวดังอมวยเลยนะครับ
ตา
ไม่ใช่ไม่ใช่
มองตาแก้ว
นะครับศูนย์กลางบางซื่อท่านประจำอยู่ที่นั่นนะครับ
เดี๋ยว
เชิญครับ
จะพาไปดู การประกวดนางนพมาศนะครับ ที่บริษัทยูมีพลัส
อย่าให้พูดเต็มนะคะ
ตามไปดูครับ
ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งครับ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้นะครับ สี่สิบหก ปอนด์ นะครับไม่ใช่มวย นะครับ หมายเลขต่อไปนะครับผู้เข้าผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปหมายเลข
ห้าค่ะ
หมายเลขห้าครับ
คามสีดำค่ะ
นะครับคุณณัฐไทยคลามสีดำนะครับท่านไดมอนด์ของยูมีพลัสเรานี่แหละฮะ เมื่อเช้าท่านเคี้ยวหมากนะพอดีสีมันตกก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเช้าท่านเคี้ยวหมาก
เห็นพี่ๆน้องๆชาวยูมีพลัสรู้สึกอบอุ่นมากค่ะจริงๆวันนี้แล้วก็ก็เลยตัดสินใจ ที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตก็เลยเข้ามาอยู่ยูมีพลัสปีนี้ปีที่สี่แล้วก็ชีวิตก็เปลี่ยนจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้เธอด้วยนะครับ ปีที่สี่แล้วที่เข้าสู่ธุรกิจยูมีพลัสครับท่านต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ ไดมอนด์เรนูเอ็มแจ็คพรนะคะ แนวคิดของการทำธุรกิจของยูมิพลัสของดิฉันนะคะ ก็คือดิฉันมีอยู่สี่เชื่อค่ะ คือเชื่อที่หนึ่งเชื่อสินค้า ดิฉันเชื่อสินค้าล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าสินค้าของยูมิพลัสช่วยทำให้ฉันเป็นหายจากโรคภูมิแพ้อาหารทะเลได้ ที่ทรมานมากๆ เชื่อสุดๆเลยค่ะ แล้วก็เชื่อที่สอง เชื่อ upline นะคะ upline บอกให้ดิฉัน แนะนำให้ดิฉันทำอะไรดิฉันทำแนะนำให้ฉันเรียนดิฉันเรียน แนะนำให้ฉันไปประชุมดิฉันไป แนะนำให้ฉันไปแคมป์ดิฉันไป ดิฉันถึงได้ประสบความสำเร็จเพราะเชื่อ upline นะคะ แล้วก็แนวคิดที่สามค่ะ เชื่อบริษัทค่ะ ดิฉันเชื่อบริษัทยูมิพลัสล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าบริษัทยูมิพลัสนะมีโรงงานเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ไม่กู้แบงก์เลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ แล้วก็เชื่อประธานทั้งสองท่านนะคะ ว่าประธานนะคะทำธุรกิจยูมิพลัสและมีประสบการณ์ในการทำนะคะ แล้วจะนำพาเราไปประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะคะ แล้วเชื่อที่สี่นะคะ ก็คือเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ถ้าหากว่าดิฉันไม่เชื่อมั่นตัวเองว่าดิฉันจะทำได้ ดิฉันไม่มีทางทำได้นะ แต่ดิฉันเชื่อมั่นว่าดิฉันทำได้ ดิฉันถึงได้ทำได้ประสบความสำเร็จเป็นไดมอนด์ในปัจจุบันนี้ค่ะ เป้าหมายก็คือเป็น ซี บี ดี แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับนะครับเชิญท่านต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ ไดมอนด์ป้ายแดงนะคะสำอางโชควัดวิกุลนะคะ จากมาดามออลลี่ทีมนะคะ ก็แนวคิดในการร่วมธุรกิจกับบริษัทยูมีพลัสนะคะ ก็คือคิดแบบง่ายๆ คืออยากปลดล็อกสุขภาพนะคะ ทั้งครอบครัวของเราเองแล้วก็ผู้คนมากมายที่เราอยากจะดูแลนะคะ พร้อมทั้งได้ปลดล็อกสุขภาพแล้วยังได้ปลดล็อกทางด้านการเงินด้วยค่ะ มีที่ไหนสุขภาพดีแล้วเงินไหลเข้ากระเป๋าไม่มีหรอกค่ะ ถ้าไม่เข้ามาร่วมกับธุรกิจกับยูมีพลัส เพราะฉะนั้นเป้าหมายก็คือ ซี บี ดี แน่นอนค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยครับขอเชิญผู้เข้าประกวด ท่านต่อไปเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แนวคิดนะคะการทำธุรกิจยูมีพลัสนะคะก็คือ
ส่งเดี๋ยวอัดตัวแทน หอบเงินเข้าบ้านเราด้วยนะเบอร์สามอ่ะ
การวางเอ่อ การคิดว่าการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าทางเดียวค่ะ แล้วเข้ามาสู่ธุรกิจยูมีพลัสก็ผลิตภัณฑ์ตอบโจทย์เรื่องสุขภาพนะคะ ค่ะ ก็ทำให้เราสุขภาพดีแล้วก็เอ่อมีรายได้ด้วยนะคะ แนวทางก็คือเชื่อ upline เชื่อมั่นสินค้า ใช้สินค้าแล้วก็มาประชุมค่ะ แล้วเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราต้องทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ขอเชิญผู้เข้าประกวดท่านต่อไปเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Double Diamond สุพิษไทยทรงนะคะ ดิฉันเชื่อมั่นในบริษัทนะคะ และแนวคิดของดิฉันคือทำอย่างไรจะให้คนที่เราพานำพามามีสุขภาพดี คนที่เรารัก คนที่เรารู้จัก ให้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ มีรายได้ เพราะดิฉันมีเป้าหมายอยู่แล้วว่าจะได้เดือนละล้านสองให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ แล้วก็เชิญท่านต่อไปเลยครับ
ไดมอนด์ธัญรัตน์พันโตค่ะ ที่ประทับใจก็คืออยากจะอยากจะขอบคุณก็คือขอบคุณตัวเองก่อนนะคะที่ที่กล้าที่จะเข้ามาในบริษัทยูมิพลัสเพราะว่าตัวผมเองทำธุรกิจแล้วก็เคยต่อต้านเรื่องงานเครือข่ายแต่วันนี้ก็คือต้องขอบคุณตัวเองที่ที่ที่ได้กล้าเข้ามาในบริษัทแล้วก็ได้ได้ได้ทานสินค้าแล้วก็เกิดความประทับใจแล้วก็นำสินค้าที่มีคุณภาพของท่านประธานทั้งสองค่ะนำไปดูแลผู้สูงอายุแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับและท่านต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ Double Diamond ปณิสลาพันทองนะคะ เข้ามาในธุรกิจเพราะว่าประทับใจในผลิตภัณฑ์นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ก็ตัดสินใจมาเยี่ยมชมสำนักงานใหญ่นะคะ ยิ่งประทับใจที่ว่ามีสำนักงานใหญ่เป็นของตัวเอง มีโรงงานผลิตเองนะ ที่ประทับใจมากที่สุดนะคะ จะเป็นนักสำรวจห้องน้ำเห็นห้องน้ำสะอาดนะคะ บ่งบอกถึงว่าจิตใจของเจ้าของบริษัทเป็นผู้ที่สะอาดนะคะ เพราะว่าเราไปไหน <laughs> เป็นคนที่ชอบดูห้องน้ำก่อนอันดับแรกนะคะ ก็เลยปักจิตปักใจว่าใช่เลยบริษัทนี้แหละนะคะ ก็ ก็อยากแนะนำว่านะคะ ถ้าท่านต้องการนะคะ บริษัทที่ชัดเจนโปร่งใสจ่ายจริงอิงความถูกต้องต้องยูมีพลัสเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับขอเชิญผู้เข้าประกวดท่านต่อไปเลยครับ
ขอเสียงหน่อยค่ะ
วันที่ ยี่สิบแปด จะกาคะแนนแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ ซี บี ดี นัสซิมา สวัสดีจุ้ยค่ะ ได้ก้าวเข้ามาในธุรกิจยูมีพลัสนะคะ เนื่องจากประทับใจในสินค้า ตัวเองสุขภาพไม่ดีด้วย แล้วก็ประทับใจตอนแรกประทับใจอ่ะยูมิโก แล้วก็พอตอนหลังช่วงหลังมีสินค้า เกษตร ซูเปอร์ไมโครมิกเข้ามายิ่งประทับใจใหญ่ นะคะ แล้วสิ่งที่ได้จากบริษัทยูมีพลัสนะคะ คือหนึ่งได้สุขภาพ สองมีรายได้เพิ่ม และปลดหนี้ให้กับเกษตรกรได้ สามคือได้มิตรภาพที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ นะคะ แล้วเป้าหมายคือเกษตรกรต้องปลดหนี้ได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ นะครับ ได้ที่สี่ก็คือกระเป๋าสวยงามนะครับวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะไดมอนด์นะคะไทยนะคะ ที่เข้ามาบริษัทเพราะว่าประทับใจสินค้านะคะ เป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ให้กับทุกๆท่านที่ได้ดื่มนะคะ แล้วพอมาถึงบริษัทเรามีความรู้สึกว่าบริษัทเครือข่าย บริษัทแรกที่ไม่มีการกู้เลยแม้แต่บาทเดียว มีสคบรองรับทุกอย่าง และที่สำคัญท่านประธานทั้งสองมีแนวคิดนะคะ แล้วก็มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มันก็เลยทำให้ดิฉันเนี่ยกล้าตัดสินใจนะคะ แล้วเจอกันที่ตำแหน่ง ซี พี ดี ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ครับผู้เข้าประกวดท่านต่อไปเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจันเพ็ญนันตานะคะตำแหน่ง ซี แอล ค่ะ ก่อนอื่นก็จะขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะคะ ไดมอนด์จันทิมาพาลิศค่ะ ถ้าไม่มีไดมอนด์จันทิมาพาลิศวันนี้ดิฉันก็คงสุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ เพราะว่าดิฉัน เป็นผู้ที่ มีสุขภาพไม่ค่อยดี แล้วก็ประทับใจในสินค้าของบริษัทยูมิพลัสคือตัวยูมิโกนะคะ ที่ช่วยให้ดิฉันที่มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ห่างจากการที่เจ็บป่วย และก็ดิฉันชอบบริษัทยูมิพลัสที่เป็นบริษัทสีขาวที่มีประธานทั้งสองท่านที่เป็น ผู้นำที่เป็นประธานที่ทรง คุณคุณภาพ แล้วก็เป็น ผู้ที่มี ความ คิดที่กว้างไกล แล้วก็ สามารถที่จะนำพาทุกคนที่อยู่ที่บริษัทยูมิพลัสนี้เติบโตเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆค่ะ ดิฉัน มั่นใจค่ะว่าบริษัทนี้จะต้องเจริญต่อไปค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับขอเชิญผู้เข้าประกวด ท่านต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อตรีทิพย์นิพาลิมภาผลนะคะ ผู้แนะนำตรงคือคุณณัฐชัยตั้งวุฒิไพศาลค่ะ ทุกวันนี้ที่ข้าพเจ้าที่ที่ดิฉัน ทำธุรกิจเครือข่าย และก็เข้าใจในเครือข่าย ก็เนื่องมาจากได้เข้าโครงการหอบเงินเข้าบ้านนะคะ ของท่าน ซี บี ดี จุริรัตน์ศรีนามค่ะ และ ก็ จิตใจดิฉันก็ขอขอบคุณท่านประธานทั้งสองท่านนะคะ ท่านประธานณัฐวิทย์กิจศิริพัฒน์และ รองศาสตราจารย์ นิตยวดีพันเศษค่ะ ที่ ทำให้บริษัท ยูมีพลัสของเราเป็นบริษัทสีขาว น้ำดี และมีผู้คนเยอะแยะมากมายหลั่งไหลเข้ามา ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิต สุขภาพดีขึ้น และดิฉัน มีเป้าหมายว่าจะต้องสร้าง diamond ใต้สายงานข้างละ ซ้ายสิบ diamond ขวาสิบ diamond ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยนะครับนะครับท่านต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่ต้อยจารุณีนะคะ ผู้ที่แนะนำมาบริษัทยูมีพลัสก็คือท่านไดมอนด์ปริศราพันทองค่ะนะคะ ก็ต้องขอบคุณท่านด้วยนะคะ ก็ จากที่นะคะถ้าเรามั่นใจเรื่องสินค้าเราทานก่อนนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเราทานดีนะคะ แล้วให้เรา ดีขึ้นนะคะ แล้วสามารถที่จะมั่นใจนะไปแนะนำลูกค้า นี่เป็นสิ่งสำคัญมากค่ะขั้นแรกนะคะ แล้วนะคะ ก็สามารถแนะนำให้ผู้อื่นได้รับสิ่งที่ดีค่ะ และทำให้เราได้ทำ บริษัทยูมีพลัสแล้วก็ได้เงินค่ะนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยครับ นะครับผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งนะครับท่านสุดท้ายเชิญครับ
สุริพรโจกรำ หรือไดมอนด์แนนซี่ แนนเป็นคนป่วยนะคะก่อนที่แนนจะเข้ามาแนนลองสินค้าแค่ซองเดียว สินค้าตัวนี้ทำให้แนนนะมีแรงทำให้แนนมีกำลัง แนนรู้แค่ว่าแนนได้รับโอกาสจากเบื้องบน ได้รับโอกาสให้มาทำประโยชน์ ต่อไป งานนี้เป็นงานที่แนนสามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นแบ่งปันผู้อื่นแบ่งปันเรื่องสุขภาพแบ่งปันความรู้ความสามารถที่แนนมีให้กับผู้อื่น และ มันเป็นงานที่ท้าทายความสามารถของแนน แนนมีความสุขทุกครั้งที่แนนทำเป้าหมายของแนนสำเร็จในทุกๆครั้ง และแนนคิดว่าบริษัทยูมีพลัสเป็นบริษัทที่มีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเหลือผู้อื่นได้มีบริษัทที่มั่นคงมี แผนการตลาดที่จ่ายจริงจ่ายมาก ทำให้แนนสามารถที่จะไปแบ่งปันกับผู้อื่นได้มีรายได้นะคะและอีกอย่างที่แนนคิดก็คือ สิ่งที่แนนทำธุรกิจตัวนี้เป็นธุรกิจของแนนเพราะฉะนั้นแล้ว แผนการตลาดดีบริษัทดีผลิตภัณฑ์ดีมันขึ้นอยู่ที่ว่าแนนจะบริหารทีมงานยังไงให้ประสบความสำเร็จพบกันที่ตำแหน่ง ซี ดี ค่ะ ปีหกห้าอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ สุดยอดเลยครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้เข้าประกวดทุกท่านอีกครั้งนะครับ
โอ้สุดยอดทุกท่านเลยนะคะ
นะ สุดยอดนะ ให้ ผู้เข้าประกวดสาวงามของเรานางนพมาศของเราไปลอยกระทงครับลอยกระทงครับแก่หมายเลข หมายเลข หมายเลข
สิบ สี่ค่ะ
หมายเลขสิบสี่ครับเชิญครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขึ้น ขึ้นได้ไหมฮะ
อ่า
ขอเจ้าหน้าที่ขอรถกระเช้าด้วยครับ
สำหรับใครที่ได้รับรางวัลเราจะต้องเดินรอบยูมิพลัสสามรอบนะคะ
นี่ครับเรียบร้อยช่างภาพครับช่างภาพอ่านะครับ รางวัลของ อ่า ผลการ ให้คะแนนของคณะกรรมการถือเป็นเอกฉันท์นะครับเพราะว่าทั้งสามท่านไม่มีนอกมีในกับพิธีกรนะ ก็เราก็เอาตามคำตัดสินของท่านประธานนะครับ
สวยงามค่ะสวยงามจริงๆค่ะนะคะ
นะครับ และรางวัลถัดมานะครับก็เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่นะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ได้แก่หมายเลข
หมายเลข
หมายเลข
เจ็ดค่ะ
หมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเจ็ดนะครับ
ต้องรำขึ้นมานะคะรำขึ้นมาด้วยนะคะ
อ่ะ โอ้ ฝากยาหอมยาลมไว้ด้วย นะครับ ครับ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้รับรางวัลด้วยครับผม นะครับและรางวัลต่อไปนะครับสำหรับผู้เข้าประกวดทั้งสิบสี่หมายเลขนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะครับของค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเลข หมายเลข
สองค่ะ
สิบสองครับหมายเลขสิบสองครับ
ท่านผู้หญิงของเรานั่นเองนะคะ
อ๋อท่านผู้หญิงนะครับ ขอเชิญท่านเจ้าคุณประคองท่านผู้หญิงขึ้นเวทีด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้สาวงามที่เหลือมายืนฝั่งนี้นะคะเพื่อจะได้ไม่บังไฟ อ่าสาวงามค่ะขอขออนุญาตเดินมาทางนี้นะคะมารวมกันด้านนี้อ่าจะได้เดี๋ยวเวลาถ่ายรูปจะได้สวยนะ ขอเชิญช่างภาพมาชักภาพให้ด้วยค่ะ ชักภาพให้สักภาพหนึ่ง
ครับสวยสวยงามสวยงามครับ นะครับ
ยิ้ม
ยินอ่านะครับ
สวยๆนะคะ
ครับ ก็ยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับความสามารถล้วนๆนะครับ อ่ะ
อ่า
นะครับอันดับต่อไปนะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับ รางวัล รางวัลของค่ำคืนนี้นะครับอันดับรองอันดับห้าได้มูลค่า หนึ่งพัน บาทอันดับสี่ สองพัน บาทอันดับสามที่รับไปเมื่อสักครู่ สามพัน บาท รางวัลรองชนะเลิศ อันดับสองนะครับรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาท ได้แก่หมายเลข
Lucky number ค่ะ
หมายเลข
หมายเลขสิบสามค่ะ
หมายเลขสิบสามครับสิบสาม
อยู่ไหมคะ ขอเชิญหมายเลขสิบสามค่ะ
และรางวัลมูลค่า รางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทครับพร้อมใบประกาศนียบัตรว่า
ค่ะยินดีด้วยค่ะ
ท่าน
เชิญค่ะ
ใบประกาศนี้จะการันตีว่าปีหน้าท่านจะไม่ได้ประกวดอีกแล้ว
กล้องด้วย
<laughs> นะครับแบ่งกันบ้างแบ่งคนอื่นบ้าง
อย่าหัวเราะดังนะคะ เดี๋ยวน้ำหมากกระจายนะคะ
<laughs> จะเปื้อนชุดนะอ่ะแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกท่านลอยคอเฮ้ยรอคอยรอคอยนะครับฝนตกนิดเดียวจะลอยคอแล้วนะครับ
รอคอยค่ะ อ่า
รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง นะครับ สำหรับการประกวดนางนพมาศของบริษัทยูมีพลัสกรุ๊ป ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก เอ้ยไม่ใช่ ลืมไปนะครับได้แก่หมายเลขหมายเลข
อ่ะลองเชียร์กันมาสิคะใครดีคะหมายเลขอะไรดีคะ
อ่าหมายเลขอะไรเอ่ยหมายเลขอะไร
เชียร์ค่ะ
หมายเลขอะไร
เชียร์ค่ะเชียร์ค่ะ
หมายเลขอะไรหมายเลขอะไร
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
อ้าวหมายเลขอะไร เฮ้ยพ่อใหญ่มันสิออกหน้าออกตาม
อ้าวหมายเลข
อ้าว
ได้แก่หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่ง รับรับรางวัลมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทครับ รางวัลหนึ่งหมื่นบาทครับรางวัล
เหมาะสมจริงๆค่ะระวัง
ทุก เราทุกท่านนะครับมี มีรางวัลให้ทุกท่านเดี๋ยวมีรางวัลปลอบใจด้วย คะแนนนี้มาจากคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
เหมาะสมจริงๆนะคะด้วยชุดนะคะ
<laughs> นะครับเหมาะสม
หน้าตาสวยใสนะคะ
นะครับ
แล้วก็
และ
ทำกิจกรรมได้ยอดเยี่ยมนะคะ
และรางวัลที่สำคัญอีกรางวัลหนึ่งนะครับจะขาดเสียไม่ได้เลยสำหรับค่ำคืนนี้ รางวัลขวัญใจช่างภาพอ่าขวัญใจช่างภาพ
พิธีกรดีเด่นมีไหมคะ
เราคิดคำนวณคะแนนและ พี วี มาจากคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ คะแนนที่ balance ออกมานะครับ รางวัลขวัญใจช่างภาพมีเงินรางวัล ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทนะครับ พอซื้อหมากซื้อพลูได้ทั้งเดือน นะ
เอาขอเสียงกองเชียร์เบอร์ไหนดีคะ
ครับ เบอร์ไหนดีครับ รางวัลขวัญใจช่างภาพนะครับ รางวัลขวัญใจช่างภาพของค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเลข หมายเลข หมายเลข หมายเลข
สิบเอ็ดค่ะ
หมายเลขสิบเอ็ดครับหมายเลขสิบเอ็ด
ยินดีด้วยนะคะ
อ่ายินดีด้วยนะครับ
ป้ายแดงของเรานั่นเอง
โอ้
วันนี้เธอ
ได้จับได้ อ่าจับได้จับได้อ่าจับได้จับได้อ่าโอ้โห
ชุดที่สวมใส่นี่ทองตัวเองด้วยนะ
นี่ขวัญขวัญใจช่างภาพฮะ สังเกตชุดมันจะวับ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 ไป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 นะครับ
ถ้าใส่สีชุดเข้ากับช่างภาพค่ะ
ใช่ นะครับ
จะได้รางวัล
ก็ยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่าน
แล้วก็สวยงามมาก
ไม่ต้องเสียใจสำหรับผู้เข้าประกวดทุกท่านมีเงินรางวัลปลอบใจให้มูลค่า ห้าพัน บาทเออไม่ใช่ห้าร้อยบาทเช่นกันครับ ได้ทุกท่านครับได้ทุกท่าน ขอเชิญเลยครับเรียงมาเลยครับ เรียงมาเลยครับ เรียงมาเลยครับ ที่ยังไม่ได้รับรางวัลเรียงขึ้นมารับเลยครับ มาเลยครับเรียงเลยครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลหนึ่งสองสามสี่ห้าและรางวัลขวัญใจช่างภาพยืนหน้าเวทีถ่ายภาพร่วมกันครับ รางวัล ตอนนี้เขาเรียกรางวัลสมน้ำหน้าคุณครับ <laughs> รางวัลปลอบใจครับ
ก็สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะไปเป่าเค้กให้กับท่านประธานนะครับ
โอเคครับ เราจะยังไงร้องเพลงวันเกิดกันก่อนใช่ไหม นะครับ เอาเพลงวันเกิด
ขอเพลงวันเกิดค่ะ
เพลงวันเกิดปกติแล้วก็มีภาคภาษาไทยด้วยใช่ไหม เอาได้เลยครับเอาหนึ่งสองสามเชิญครับ
ให้โชคดีสุขสีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาตื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to Happy birthday Happy birthday เนื่องด้วยวันนี้นะครับขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านประธานนิจยวดีพันเศรษฐ์นะครับก็ ทุกคนนะครับก็ขออวยพรให้ท่านประธานนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองขอให้บริษัทยูมีพลัสนะครับเติบโตเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
Happy birthday to you ยูมีพลัสแสนล้านยูมีพลัสแสนล้านยูมีพลัสแสนล้าน ซี บี ดี เจ็ดสิบห้าล้านเราทำได้ เป่าเลยครับ
ขอเชิญท่านประธาน
To you.
Happy birthday to you.
อ้าวมาลอง
<laughs>